โยโยโย่KruBaszo เจ้าเดิมครับ วันนี้ก็จะมาสอน ATOD 4 ท่า Footwork Footwork ก็คือท่าเกี่ยวกับสเต็ปเท้าเรานั่นเองนะฮะ อันนี้ตั้งใจดีๆครับ เพราะมีการถ่ายน้ำหนักเยอะ โอเค เรามาเริ่มนะครับ ง่ายมากฮะ เริ่มต้นขาชิดไว้ สเต็ปกางขาก่อน กางขาขวาไป และขาซ้ายไปด้านหน้า กลับมาที่เดิม ขาขวาไปด้านหน้า กลับมาที่เดิม ขาซ้ายไปด้านหน้า กลับมาที่เดิม ขาขวาไปด้านหน้า โอเค เริ่มต้นง่าย เอาใหม่นะครับ กางไขว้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  ตอนนี้เราจะมีมือ เหมือนเดิม เปิดไขว้เปิดไขว้เปิดไขว้เปิด 5 6 7 8 ไขว้เปิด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  นี่ แต่ว่าเราเพิ่มสไตล์เข้าไป เรามีการ hop ขึ้นแล้วทำให้ใหญ่ขึ้น ไปข้างขวาเยอะข้างซ้ายเยอะนะครับ ลองดู 5 6 7 ไปกาอ่ะฮึบผ้าฮึบผ้าฮึบผ้า เห็นไหมครูจะใช้ท่าใหญ่ๆแอนหลังเยอะๆ ใหญ่ๆ ให้ดูเต้นแข็งแรงขึ้น แล้วมันจะดูดีขึ้นด้วยครับ โอเค อันนี้เป็น8แรกนะฮะ ทวนให้อีกรอบหนึ่ง พร้อมนับจังหวะ 5 6 7 go 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค ต่อไปอันที่2นะครับ กางขา แล้วเอาขาขวาไปอยู่หลังขาซ้าย แล้วก็กางขาเหมือนเดิม ดูใหม่นะครับ กางขาหลังกาง โอเค ดูใหม่นะครับ กางหลังกาง และเราเพิ่มเตะขาซ้ายเข้าไป ใกล้ๆขาขวา เตะ แล้วก็กางขาเหมือนเราเตะน้ำเตะออก 4 จังหวะนะครับ 1 2 3 4 อีกรอบนึงนะครับ 1 2 3 4 โอเค และต่อไป ขาขวา เราขยับไปด้านหน้าโดยที่ใช้ปลายเท้าขวาเป็นแกน นี่เห็นไหมขยับแบบนี้ เปิดไปด้านหน้า โชว์ตะตุ่ม แล้วก็โชว์ปลายเท้า โชว์ตะตุ่ม โชว์ปลายเท้า โอเค ดูนะครับ โชว์ตะตุ่ม โชว์ปลายเท้า โชว์ตะตุ่ม โชว์ปลายเท้า แล้วก็กลับ โชว์ตะตุ่ม โชว์ปลายเท้า โชว์ตะตุ่ม โชว์ปลายเท้า เวลาเราโชว์ตะตุ่ม เราต้องใช้ปลายเท้าเป็นแกน จะโชว์ปลายเท้าเราใช้ส้นเท้าเป็นแกน ฮึบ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 โอเค จะทวนตั้งแต่แรกนะครับเริ่มต้นขาชิด 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5และ6และ7และ8และ โอเค แต่ตอนนี้ เราใส่แรงมากขึ้นที่ครูบอกต้องไปขวาเยอะซ้ายเยอะ1 2ไป1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5และ6โอเค เหมือนเดิมนะเด็กๆเวลาเพลงเปิดมาแล้ว เราก็มีจังหวะเลยจะได้สนุกสนุกโอเค
You wanna battle with me? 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 Oh, who wanna battle with me? You wanna battle with me? Who wanna battle with me? You wanna battle with me? Well, don't start nothing. It won't be nothing. Don't start nothing. It won't be.